คุณย่าเคยกล่าวไว้ว่า ครอบครัวและพวกพ้อง เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงปกป้องพวกเขา เพราะพวกเราคือ
It's over 9,000.
Today I'm back กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือมึงเลิกขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำบ้านมาฟ้ากำลังครอบงำกูทำเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนี่อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นเรื่องก็รู้เรื่องที่มึงทอดัง Today I'm back กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูทำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนี่อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นเรื่องก็รู้เรื่องที่มึงทอดัง Yeah สไตล์ผมซีว่าพวกกูเคยเป็นเพลิกไม่เติมกันครั้งละนิดหรอก2 ปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไปคู but I must bleed ก่อน MIE ในแบ็กกูไม่มี strap 'cause I'm a dick น้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ แค่ตัดมันทิ้งน้อง Yeah, fuck you bitch wrong.
It's over 9,000.
I know what I am. 24K locked up in the bag. Smoke up top pop stuck with my gang. ไม่กูต้องได้เงินล้านไม่ก็แบรนด์ปัญหาเรียกเข้ามาแค่ hand it ผ่านเหี้ยเรื่องมาเยอะแยะมากกว่า plan it กูไม่แค่คณิต say fuck mathematics fuck me I don't fuck with the static yeah. สิ่งที่ทำคาดหวังมานานนะธรรมดาเป็นหมัดแรก แต่ว่าสิ่งที่กูจะวาดฝันมานานคือเอาเงินหลักล้านไปกราบแม่ ชีวิตกูได้ลิ้มได้ลองรสชาติสนองมันกับแกล้มต้องมาคอยเตือนตัวเองในทุกวันว่ากูจะทำมันเพื่อใครเป็นอย่างแรก Today I'm back กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูทำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าบางมึงนี่อยากจะเทว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหียไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงทอดัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น